วันอังคารที่สิบเดือนสิงหานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับปีนี้ ตอนนี้เราเจาะบาดาลอยู่ที่ อำเภอสองครับ จังหวัดแพร่ครับ บ่อนี้เจาะ ลึก แปดสิบเอ็ดเมตรนะครับ ตอนนี้เป่าน้ำมา จะสี่ชั่วโมงแล้วครับน้ำเริ่มใสแล้วครับ ทรายเริ่ม น้อยลงแล้วครับ จะอยู่ที่บ่อพี่จบครับสวนทุเรียนอำเภอสองครับตรงนี้อีกสักพัก จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ ขออนุญาตเดินนะครับ กล้องจะสั่นหน่อย นะครับ ตรงนู้นจะเป็นแปลงองุ่นครับ แปลงองุ่นอยู่ข้างล่างสตรอเบอรี่นะครับ ตรงนี้เรากำลังเป่าน้ำใสครับ ปริมาณน้ำก็โอเคอยู่ครับเจ้าของบ่อพอใจครับ บ่อนี้ตกลงกันจ้างเจาะในราคาเมตรละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ บ่อขนาดสี่นิ้วครับ สนใจติดต่อจ้างงานนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ ของเราเจาะทั้งระบบแอร์นะครับ ระบบน้ำโคลนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ลืมแจ้งครับถ้าบ่อบาดาลมีปัญหา โทรมาปรึกษาผมได้นะครับไม่คิดค่าบริการครับ
ไม่ก็
อ๋อ ขยับทอใส่กันเราเอาถังมาล่องเบิ่งนะจักวิ สิเทศน้ำข้าวๆอ่ะนะ ก็คือทอ
ขอมานั่งกันเถอะ
ทอมันห่างกันพวดเอาไอ้ทอสามมาใส่ทอสี่เนี่ยเราเอาถังแดงมาล่องแม่ตะ เทออกใส่สอบไว้ เอาทอ นั่นละมาแท่นทอสี่เออ เอาทอสามมาแท่นเอาปลายมันไว้ใกล้ๆกัน นี่นี่ปลายมันใกล้ๆกันอ่า นั่นละ เดี๋ยวผมจะวัดเทสปริมาณน้ำนะครับ เอาพอดีพอดีเออกดลงไป โอ้ยยับ เอาไอ้ลักมาตอกนี่เรามัดไว้มัดใส่กันไว้นะ เอาเอานาฬิกาโตมาจับหรือโตเสก็ลงจับก็ได้มั้งถัง โทโทษสามมาจับ สร้างสร้างถือมาพี่ เอามาลองเลย
เอาได้สองเลยบอก
เออลองเทสมึงเนี่ยมึง
สองเลยบอก
เออก็สองทอนละมันคือปริมาณน้ำขึ้นจากบ่อน่ะ เอาเทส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 ก้อนว่ามันได้บ่น่ะมันตั้งได้บ่ถ้าตั้งไม่ได้ก็ก้นออก โอ้ แล้วเราจะคำนวณ ว่าน้ำตรงนี้ไหลผ่านท่อประมาณกี่คิวครับ อ่า จับตะบอกมันให้มันบอก บักก้อนเป็นคนบอกเริ่มครับพ่อบักตากดจับไม่ได้
มึงอะพร้อมไป
<laughs>
เริ่ม เต็ม
เต็ม
สองจุดห้าศูนย์
สองจุดห้าวิเอาอีกอีกอีกจัก
เริ่ม เต็ม สองสี่เก้า
สองสี่เก้าเอาอีกเจ้านึง
เริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมไหมไหม มาคันเว้ย
<laughs>
เอาไหมเออ เริ่ม เต็ม สองสี่เก้า
เอาอีก
เริ่ม เต็ม สองสี่หนึ่ง เริ่ม เต็ม สองสองแปด
ตีไป
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์นะครับ เต็มยี่สิบลิตร เอาโต๊ะสามคูณเนี่ย เอายี่สิบ
ยี่สิบ
หารวิ
หารหกสิบ
คุ้ย วิมึงได้สองจุดห้ามึงก็เอายี่สิบหารสองจุดห้า
สองจุดห้า
โอ้ยยี่สิบหารสองจุดห้า
กับคุณ เลิกอาหารแล้ว
มึงได้เท่าไหร่
สิบแปด
ก็สามพันหกคูณไป
เออแต่เหลือแต่ตัวตรงไป สามหกศูนย์ศูนย์ สองพันแปด เอ้ยสองหมื่นแปด
ได้สองหมื่นแปด
อืม
สองหมื่นแปด
แปดร้อย
สองหมื่นแปดร้อยหรือสองหมื่นแปดพัน
แปดสองหมื่นแปดร้อยสองหมื่นแปดพันกับปีแปดร้อย
ก็แสดงว่าน้ำนี่ได้อยู่ประมาณยี่สิบแปดคิว
เออยี่สิบแปดจุดแปด
วันเทศน้ำหรือว่าขากันวะนี่ <laughs> อันนี้เจาะอยู่บ่อสวนทุเรียนพี่จบนะครับ <laughs>
แปดจุดเก้า โอ้ของต่อไอ้เรื่องเลยวะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปทดสอบน้ำ